วันนี้แพ็คไซส์ L 12 ชิ้น เดี๋ยวแพ็ค7ห่อนะคะ ตอนนี้มีลูกค้าสั่งมาเลย มาดูดีกว่าว่าเราอะแพ็คของกันอย่างไร เนาะ นี่เป็นไซส์ L อันดับแรกเนี่ยพอสินค้ามาแบบนี้นะคะ เราก็ต้องจัดเรียงให้เรียบร้อยก่อนเนาะ มาติดสติกเกอร์ด้วย เราขายฉลากไทยอะค่ะ มันจะต้อง ติดสติกเกอร์ให้เรียบร้อยแบบนี้นะ สติกเกอร์วันที่ หมดอายุสติกเกอร์สคบพูดง่ายๆเลย สติกเกอร์บ่งบอก ผลิตภัณฑ์นะคะเนี่ยแบบนี้นะ ก็ทำไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างเงี้ย ร้านใช้ถุงซิปล็อกนะคะ เพราะว่าเรารู้ว่า เวลาลูกค้าเอาไปใช้อ่ะ เพื่อความสะอาดและอนามัยที่ดีพูดอย่างนี้ละกัน ถามว่ามันต้นทุนมันสูงไหมก็สูง แต่ถามว่าทำไมถึงทำ มันดูสะอาดมันดูน่าซื้อแล้วมันก็เรียบร้อยอะค่ะ เนี่ย สินค้าสัตว์เลี้ยงกับสินค้าคนอะควรอยู่เกรดเดียวกันไม่ใช่ว่าอะไรก็ขายได้ไง เนี่ยแหละสิ่งที่เราคิดมาตลอด สัตว์เลี้ยงเขาก็เหมือนคนนะคะเหมือนลูกเราเนี่ยแหละเราก็อยากจะเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆความสะอาดเนาะแพ็คกิ้งดีๆให้เขาใช้ หลายคนน่ะซื้อไปน่ะเขาไม่ได้ใช้แบบทีเดียวหมดไงพอไม่ได้ใช้ทีเดียวหมดอ่ะมันก็ควรจะเป็นแบบ มีที่ปิดมีกล่องมีอะไรให้เขาด้วยอะค่ะเพื่อความสะอาด เคยแบบ ขายแบบไม่มีสมัยก่อนนู้นเนาะยังแบบเหมือนรับมาขายอย่างเงี้ย ลูกค้าบางคนเจอแบบมดเจาะเข้าไปทำรังอ่ะเพราะว่าปิดไม่สนิทซึ่งมันก็ใช้ไม่ได้ไง ได้ละ ออเดอร์เนี้ยเขาสั่ง7เดี๋ยวแพ็คด้วย วันนี้ลงกล่องนะคะลงกล่องใหญ่เลย แล้วแต่พิถีพิถันในการแปะฉลาก คือกฎหมายไทยเขาบังคับอะค่ะเราก็ทำตาม ถึงไม่ทำตามเราก็ทำเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่บ่งบอก วันที่หมดอายุของผลิตภัณฑ์ได้เนาะแล้วก็ฉลากวิธีการใช้งานจะได้รู้ นะ เนี่ยทำถูกต้องทุกอย่างเลยอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะครบ พวกวันที่ผลิตแล้วหมดอายุอะค่ะ เราก็ได้มาจากผู้ผลิตเนาะ แต่ละล็อตที่มาก็จะสั่งพิมพ์ใหม่อะค่ะ ก็จะได้ฉลากใหม่มาพิมพ์ จะเห็นไหมเนี่ย วันนี้ลงกล่องใหญ่เนาะ เยอะอยู่ อึ๊บ ก็ติดชนิดแบบว่าไม่หวงอะ ไม่ห่วงสกอตเทปเลย ที่ไม่ห่วงไม่ใช่อะไรหรอก หมดไม่เป็นไร เพราะว่าไปถึงหน้างาน เราไม่รู้ว่าเขาจะกระแทกแค่ไหน จะโดนโยนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้แพ็คดีๆก่อนดีกว่า หรือบางทีเขาไม่โยนแต่ว่าอาจจะจังหวะไปวางทับอะ กล่องอื่นหนักกว่าอย่างเงี้ยทะลุเลยก็มีนับไปหนึ่ง สอง เฮ้ยเดี๋ยวขอถ่ายรูป confirm ลูกค้าก่อน เจ็ด เพราะว่ามันเยอะ เอามือถืออีกอันถ่ายก่อน อ่ะ ถ่ายแล้ว เห็นไหมไม่เห็น สอง หนึ่ง สองนะคะ สาม สี่ มองเห็นไหม สี่ ห้า หก หกอ่ะอีกอันหนึ่งเจ็ดเต็มแล้วเต็มลังเลยเห็นไหม อ่ะปิดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยว แกะฉลาก อ่ะโอเค ออเดอร์ใคร เจ็ดเนาะโอเคครบ เรียบร้อยพร้อมส่ง เดี๋ยวรถมารับ ตอนนี้ ครบแล้วนะคะ